สวัสดีค่ะ พี่เอ๋ Isuzu พระนครสาขารามอินทรากม 8 นะคะ วันนี้ที่โชว์รูมมีส่งมอบรถ1คันนะคะ คันนี้เลยนะคะ เป็น spacecab 1.9 SDA นะคะ ไปดูกันค่ะว่าสวยขนาดไหนนะคะ ค่ะนี่เลยค่ะ spacecab นะคะ 1.9 SDA นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ มี 3 สีให้เลือกนะคะ ก็คือสีขาวนะคะ ราคาอยู่ที่ 635,000 บาทนะคะ สีบรอนซ์เงินแล้วก็สีเทานะคะ ตัวใหม่นี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 642,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะลูกค้านะคะ เลือกเปลี่ยนลายล้อแม็กนะคะ เป็น TE นะคะ TE ก้านตรงนะคะน็อตล้อสีดำนะคะ ครอบดุมล้อสีน้ำเงินนะคะคาลิปเปอร์เบรกสีน้ำเงินสวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็น TE ก้านตรงนะคะ สีทองหยอดแดงนะคะ สวยมากเลย รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีเทานะคะ เทาแลมโบที่ลูกค้า เรียกกันนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะติดฟิล์มให้เรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าเลือกติดฟิล์ม 60 รอบคันนะคะ ตัวนี้เราให้เป็นฟิล์มเซรามิกเลยนะคะ มาดูภายในบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ ใครสนใจรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับจอนะคะ ที่มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ภายในกว้างขวางมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ด้านหลังเรานะคะก็จะแถมเป็น นะคะนี่เลยค้ำหลบป้ายแบบเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ให้กับลูกค้าเลย นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ด้านนี้อันนี้ก็จะเป็นกล้องมองหลังนะคะ นี่เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ออกทุกวันเลยนะคะ รุ่นนี้ นะคะ ใครสนใจนะคะ ทัก inbox พี่เอ๋มาได้เลยค่ะ กับโปรดีๆ แบบนี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะได้รถสวยๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็โปรดีๆ ตัวนี้นะคะ spacecab นะคะ 1.9 SDA นะคะ ตัวเริ่มต้นนะคะ สีขาวราคาอยู่ที่ 635,000 บาทนะคะ สีบรอนซ์เงินแล้วก็สีเทาราคาอยู่ที่ 642,000 บาทค่ะ โปรดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 19,900 บาทนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้เป็นโปรล้อแม็กสวยๆ แบบนี้นะคะ โปรดาวอยู่ที่ 29,900 บาทค่ะ ผ่อนเพียง 9,000 กว่าบาทแค่นั้นเองนะคะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0641365888 ค่ะ หรือทัก inbox ที่เพจพี่เอ๋ก็ได้นะคะ ฝากกดหัวใจแล้วกดติดตามให้ด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย